จากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้
น้องธิดาน่าจะคิดฮอตบ้านแล้วนี่
มาสู้อยู่กลางแสงไฟ
อดเอาเด้อ
เมืองไม่ยอมหลับ
นี่แหละเฮาอะ อดเอาอดเอา
ตรึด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 
อดเอาโอ้ตึกนะ สัญญา
สัญญา
อะไรวะ
ไม่ได้ดีขึ้นมา
ป้าตึกอีหยังเนาะ
จะไม่ ยอมกลับ
ตื่นเต้นแฮงโอ้มีฮอตบอนจอดรถ
งานหนักเพียงใด
ในตึกเลย โอ้เนาะความเจริญของกทมทุกคน
ว่าหัวใจ ยืนตั้งรัก
นี่มายามค่ำคืนบ่เห็นอีหยังเลย
แม้ความ เฝ้าแต่ใน
กล้องก็ได้แต่ว่าเฮาเห็นทุกคนนี่
ฝัน
ว้าว
ยืนบนถนน
ถนนคนสู้เพื่อฝัน
นั้นเป็น
ลำอ๋อสถานีรถไฟฟ้า
ลำพัง โอ้ ความดังเศษฟางที่ถูกลม
ถูกลมพัด
พั ดมา
โอ้
ไกล
อันนี้เป็นรางรถไฟทุกคน สุดยอด
จากเช้าจนเย็น
ตื่นตาตื่นใจแห้งทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดกทมเป็นที่เรียบร้อย
ต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกกันค่อยมีลม
น้องธิดาก็เลยร้องเพลงต้อนรับ
หายใจเป็นของตั
ตัวเอง <laughs> เข้ามากทมก็คือถนนคนฝัน
วเอ ง ค่ะก็เดินทางมาไกลจากบ้านมากรุงเทพนะคะ
แม่นนี่แหละกับจากบ้าน มาตามหาความฝัน
อันเป็นจะจะเล่าให้ฟังนะคะถึงแม้จะพูดไม่เป็นก็ตามเถอะ
อะอะไรเนาะ
จากบ้านอันเป็นที่รัก เพื่อมาตามหาความฝันนะคะ ค่ะ
สนี้
ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าสอนข้อพิบัติ
มีจำนี้เนาะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้คักเนาะ เสียดายทุกคนมากลางคืนเนาะเออไม่เห็นวิวปันใด นี่ แล้วก็เห็นแสงสีเสียงของกทมทุกคนนี่
แล้วพอ
เห็นแสงไฟ เห็นความเจริญในยามค่ำคืน ของกทม ตอนนี้ฝนตกทุกคนฝนตกลิ้นเลยตอนนี้ เนาะ
กลับออกมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาคมเหง ได้แต่ปลอบใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน สู้ค่ะ
สู้ค่ะเนาะ
จับมือจับมือ
สู้ค่ะ นี่นะ ให้กำลังใจ
ค่ะ
คนที่ จากบ้านจากเฮือนตัวเองมาทำงานอยู่ที่กทมเด้อ
ค่ะ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้คิดถึงบ้านก็อดเอานะคะ
ขอให้สู้ๆจ้า ค่ะพวกเราก็สู้ๆเหมือนกันเย
ค่ะเด็ก
้
เหมือน
เด็กเหมือนธิดาก็ต้องสู้ๆ
ใช่ เหมือนพวกหนูค่ะ เหมือนพวกน้องที่ดาราอย่างเช่นพี่ปรารถนา
จ้า
จากบ้านมาไกลอายุแค่นี้ยังจากมาได้เลยยังอดทนได้พ่อพ่อแม่แม่เว้ยพ่อพ่อแม่แม่จังไดแบบนี้
พ่อแม่แม่
พี่พี่ พี่พี่น้องน้องเอ้ยอ้ายสุภูสุคนก็ต้องอดได้นะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
แม่จ้าให้สู้ๆค่ะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ มูเป็นสายสักลิ่นเสือกควายตัวนี้
โอ้ยเสือกขันลามควายกับสิข้อหักตายแล้วเนี่ย
ว้าว นี่เหรอ
แม่น้ำเจ้าพระยา
เปิดกระจกได้ไหม เย
นายอย่าพ่อบู
้ เฮ้ย เป็นน้องเจ้าพระยา สบายดีเด้อสวัสดีค่ะ โอ้
เอาไงแบบนี้เหรอคะ
โหกวางอยู่เนาะ โอ้ทุกคนแม่น้ำเจ้าพระยากว้างมาก
ว้าว ว่าง
โอ้ยมันน่ะสลิงน่ะ โอ้ยอย่างใหญ่เลยอ่ะ
ว่างนะ
โอ้ยอย่างนักเลยอ่ะธิดา ว้าว สุดยอด โอ้ย เป็นธรรมดาทุกคนบ้านนอกเข้ากรุงก็เป็นธรรมดา นี่แหละโอ้ยตื่นเต้นแฮง นี่แม่น้ำเจ้าพระยา เอามาเห็นกับตาเลยเด้อว้าว อ่ะทุกคนทักทายสบายดียามเช้าทุกคนเนาะตอนนี้เฮาฮอตกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เมื่อคืนนี้เฮากะมาพักอยู่ที่นี่แหละวัดระฆังทุกคน วัดระฆัง อยู่ที่ กรุงเทพมหานครเนาะ กับน้องธิดาและกับแม่พึ่งพ่อภูเนาะ ตอนนี้เราเตรียมตัวจะไป วัด อีกแห่งหนึ่งทุกคนเป็นวัดที่สำคัญที่สุดเลยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นวัดอีหยังทุกคนเราก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ นี่ อันนี้วัดอีหยังจ๊ะ
วัดระฆังนี่
อ๋อวัดระฆังเหรอ
ตั้งแต่รัชกาลที่สามศาลาหลังนี้
อ๋อ ตั้งแต่รัชกาลที่สามทุกคนอ๋อศาลาหลังนี้ สองร้อยกว่าปีปุ่นน่ะ โอ้วัดระฆัง มีอายุยืนยาวเก่าแก่ดี ตอนนี้ใครโทรมาเนาะ เฮ้ย ใครโทรมา <laughs> โทรมาใครโทรมา โอ้ สบายดี โอ้กินน้ำแซ่บแหละ กินอย่างอยู่ โอ้ กำลังจะไปโน่นไปวัดที่สำคัญ ตอนนี้กำลังย่างไป
ไปไหนล่ะ
อ่าทุกคนผู้เพดำแอดเวนเจอร์โทรมา
ไปวัดพระแก้วบ่
แม่นแล้วไปวัดพระแก้ว กำลังย่างไปที่วัดพระแก้ว
มันมีบุญได้ไปแถววะ
เออเจ้าบ่มานำเนาะ
อ๋อบ่ได้มันติดภารกิจอยู่อะ
เอาไว้แค่เดี๋ยวเขาสิเตรียมตัวก่อนแป๊บนึง นี่สิข้ามเฮือแล้วนี่ เออ
เขาต้องข้ามเมื่อ
แม่น
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ใช่แล้ว
แม่น้ำเจ้าพระยา
อือฮึ
อ่ะไปไปเอา
อ่ะโอเคเท่านี้แหละเท่านี้แหละแล้วค่อยว่ากัน
เดี๋ยวสนุกเนอะ
โอเค thank you อ้าวทุกคน ไอแขกโทรมานะเที่ยวให้สนุกเด้อพันวะ ไป สถานที่ที่เราจะไปคือ วัดพระแก้วทุกคนวัดพระแก้วมรกตเนาะซึ่งเราจะข้ามแม่น้ำนี้กัน เดี๋ยวบ่ฮู้คือกันว่าอันแม่น้ำอันนี้ก็จะห้องแม่น้ำอีหยังเนาะ เดี๋ยวไปถามผู้รู้กันดีกว่า นี่แหละ จะต้องได้นั่งเรือ ใช่เราจะนั่งเรือไปอันนี้น้ำอย่างจ๊ะ
น้ำเจ้าพระยา
โหน้ำเจ้าพระยา
อุ้ยป่ะ
ป้าทุกคนเขาได้นั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปวัดพระแก้วทุกคน เออ เอาครั้งแรก อ๋อต้องไหวเขาได้ยาเสือเนาะ <laughs> โอ้ โหน้ำน้ำอย่างแรงเลยทุกคน ไป ไป ว้าว โอ้คักแท้ เป็นยังไงที่ดาที่ป่าตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ <laughs> ว้าว
ไม่เป็นไรค่ะหนูจะไม่ไป
ยังไงโอเคไหม
ไม่โอเค
โอ้สุดยอดเลยทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยานะ ค่ะเคยมาครั้งแรกทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะข้ามฝั่งไปที่วัดพระแก้วมรกตเนาะนี่เป็นวัดที่สำคัญที่สุดเลย รู้สึกว่าน้ำเจ้าพระยานี่น้ำหลายหลายทุกคน นี่ โอ้น้ำเป็นคลื่นเลยอ่ะ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง เอานี่ทุกคนครั้งแรกของเราประสบการณ์มาที่กรุงเทพมหานครเนาะ ก็ได้ไปวัดดังๆหลายที่เลยทุกคนอย่างเช่นเมื่อคืนนี้เราก็พักอยู่ที่ วัดระฆังเนาะวัดระฆัง นี่แหละมากับหลวงลุงทุกคนนี่หลวงลุงอยู่ทางนั้นพุ่นนะหลวงลุงเพิ่นพาค่ะ พาไปเบิ่งวัดพระแก้วทุกคน ต้องไปต้องได้ไปถามความรู้สึกของน้องธิดาแล้วแหละ โอ้ สุดยอด โอ้เป็นยังไง
เมารถ
เมารถเมารถอ้าว จากเรือเป็นรถแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เอาทุกคนน้องธิดาเมารถหมดวะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีน้องธิดา เหมือนในหนังเลยอ่ะที่เขาอ่ะไล่กันในน้ำเจ้าพระยา <laughs> โอ้ย ข้างในเจ้าวัด อ๋อข้างใน อ๋อ อยู่ข้างใน อ๋อ
สักหน่อย
ยกเองเนาะ ท่าช้างอ๋ออันนี้จะห้องท่าช้างทุกคน นี่ท่าช้าง เป็นท่าขึ้นเรือ เออบรรยากาศดีดีทุกคน นี่ มีแต่ตึกเนาะ กรุงเทพมหานครตึกเยอะมากทุกคน เป็นการมาที่แบบตื่นตาตื่นใจเลยทุกคน เออเป็นการเปิดเปิดโลกใหม่นะเปิดมุมมองใหม่เออมานี่แหละมาอ่ากรุงเทพมหานครก็ได้เห็นความเจริญทุกคนได้เห็นตึกเห็นอย่างหลายอย่างเลย เอา โยกเยกโยกเยกแล้วเรือตอนนี้ <laughs> โอ้โยกเยกแล้ว เอาหมอเนี่ยว้ายไปเลย <laughs> โดดไปก่อนเลยลิง <laughs> ลิงน้อยโดดไปก่อนเลย อ๋อไป ไป ขึ้นมาแล้วขึ้นจากท่าแล้ว อ้าวถือเกิบแล่นแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้น้องธิดาเพิ่นถือเกิบแล่นเลย <laughs> น่าจะอ่าย่างแล้วมันเจ็บเท้าอ่ะทุกคนน้องธิดาโคตรเกิบแล่นเลยตอนนี้ <laughs> อ๋อเดี๋ยวจะไม่ทัน <laughs> หลวงลุงเดี๋ยวไม่ทันหลวงลุง <laughs> หลวงลุงหัวอยู่นะ <laughs> เอาทุกคน อ่าวีรกรรมของน้องธิดาสนุกมากเลยเอา ค่ะทุกคน นี่ โอ้มีเสื้อผ้าหน้าผมเต็มเลยอ่ะทุกคน
เรา
โอ้
ชื่อดัง
ว้าว
ศิลปินอนาคตร้อยล้านวิว
นี่ร้านขาย
ห้าวันห้าแสน
เสื้อผ้าหมวก รองเท้าทุกคนอู้ข้างเนาะ
อนาคตศิลปินร้อยล้านวิว
<laughs>
รีวิวไอ้สับปะรดให้พระอาจารย์เนี่ย
อืม
อันนั้นไม่เป็นไรบักนัด
หมักนัด <laughs> รีวิวหมักนัด
นี่แสดงว่าชีวิตจะได้เป็นสับปะรด
เออ
ถือไว้แล้วก็ถวายเพลพระอาจารย์ เดี๋ยวก็ถวายพระอาจารย์ไม่ได้ถวายเรานะ แบมือ ฝากถือไว้ถวายเพล
ถวายเพล
ร้านลูกศิษย์วัดระฆัง
อ๋อจ้า
สองชั้น
โอ้ได้สับปะรดเขย่าบยุทธเลยเนี่ย อืมสิได้มะพร้าวว่าต่อไปนี่ เขย่าต่อไปสิได้มะพร้าววะนี่ <laughs> เขย่าบยุทธเลยตอนนี้ <laughs> โอ้นันทิดา
เนี่ย
อ๋อนี่แหละมาเปิดมุมมองใหม่ๆ
อ่ะ อืม
<laughs> เอาเลยรับรับเลยโอ้
จุกมะพร้าวเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ยอ้าวจะได้ดังปังๆ
โอ้ ดังปังปัง
ปันกันกิน
กิน
ถ้าดังไม่ปังก็ไปครอบครัว
กินเลยเออกินเลยอร่อยไหม โอ้ น้องธิดาเจอ เอฟ ซี พร้อมด้วยนี่ โอ้มากรุงเทพมี เอฟ ซี ด้วยโอ้
คลิปผู้หญิงได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
สวรรค์เขต
อืม
อยู่อยู่ไอ อ่าอยู่สวรรค์เขตกันอยู่เมืองหนองคำ
อ๋ออยู่สวรรค์เขตคือกันอีกโอ้ย
แม่นเบิด
คนบ้านเดียวกันเนาะกับน้องธิดา
แม่นเบิด อยู่ในเหตุงาน มีหลายปีแล้วแม่นเบิดน่ะ
อ๋อ
นี่ก็แม่นเบิดน่ะคนบ้านเดียวกันเบิด
อ๋อ คนบ้านเดียวกันมาเลย
แม่น
ฮาร์ด
เออเพิ่นออกมาจากร้านเพิ่นได้บ่ล่ะ
เอามา
โอ้คนลาวนำกันมาเลยทุกคน นี่ ปาด มาเมืองกรุงก็ได้เจอกับคนบ้านเดียวกันทุกคน คนลาวนำกันเนาะ น้องธิดา โอ
อันนี้ก็กด้ไอ้ติดตาม
เอานี่แหละ น้องธิดากำลังขยายฐานอยู่ตอนนี้ อุโมงค์มหาราชป้าดทุกคนในลงอุโมงค์อีกบัดนี้ เป็นบันไดเลื่อน โอ้
โอ้ยไปยังไงอ่ะ ทางปากไม่เห็นอ่ะ
พี่ฝาก็กลัวเหมือนกันแหละบัดนี้
เอาพูว่า
เฮ้ย พี่ฝาก็กลัวนะบัดนี้นะ
ว้าย ใส่เกือบอีก
เอาพ่อภูไปแล้ว บ๊ายบาย ไปเลย
แม่พึ่งอ่ะสอง
หนึ่งสอง
สาม
ยัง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 พี่ฝานั่นเนี่ย โอเครอดไป พี่ฝาก็กลัวเหมือนที่ดาแหละ โอ้ ลงอุโมงค์แล้ว
ไม่เคยเลยใส่เกือบสั้นยังไม่เคยใส่เลย
บอกเคยใส่กับส่วนหย่องลงอุโมงค์ โอ้ยทุกคนสุดยอด เอากับครั้งแรกคือกันเนาะใส่เกือบส่วนหย่องลงอุโมงค์ ไป อิสมู
เป็นคนไทย
เป็นยังไงธิดา เมื่อกี้เข้าห้องน้ำเป็นยังไง
ตกใจคิดว่าผีหลอก
ใช่พี่ปานก็ตกใจ
นั่งอยู่ดีๆ ใช่เดี๋ยวยังไม่สุดเลย
เพราะว่ามันอัตโนมัติมาก
ใช่สักหกเปร
มัน
ต
มันมันไฮเทคมากเลยอ่ะพี่ปานตกใจมากเลยอ่ะ
ว่าอีกแล้ว พี่ปาดขึ้นอีกแล้ว
แบบโอ้สุดยอดเลยทุกคนห้องน้ำอยู่นี่มันสะอาดมากโอ้ยลงแล้วเราจะขึ้นอีกแล้ว
แม่เพิ่งเอาหนูต่อ
ไป โอเค ไป เฮ้ย เราลงแล้วเราก็ขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาเอาเอาเลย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 ไปเลยไปจับเราก่อนไม่ใช่จับพี่ปาด
จับจับเรามันไว้
จับเราไม่ใช่จับพี่ปาดนะ พี่ปาดก็จะหงายด้วยกันนี่แหละ
จับเราไว้จับเลยป้อง
เดี๋ยวเลยก็พังงบลงกันนี่แหละ
เอาใส่เกิบทีเนี้ยจะได้ฝึกเดินออก
เออเอาเย้
เราเดินไม่ต้องกระโดดนะลูกก้าวขาเหยียบเลย
ว้าว
ก้าวขาเหยียบ อย่าห้าม้โดดห้ามโดด
โอ ย เออ เออด้วยกันเอง ว้าว โห ออกมาแล้ว ป๊าดทุกคน ออกมาแล้วเด้อ โอ้ สวรรค์บนดินจริงๆเลยแบบนี้ทุกคน เบิ่งแต่ทางเข้าประตูนะ นี่ โอ้อลังการงานสร้างมาก เอาทุกคนตอนนี้เขาเข้ามาทางด้านในนะทุกคนของพระวิหาร นี่ เข้ามาก็ถือแบบตื่นตาตื่นใจแฮงทุกคนนี่นักท่องเที่ยวอย่างหลายอ่ะเออนักท่องเที่ยวหลายอีหลีทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็พาเดี๋ยวย่างตามกลหลวงลุงไป นี่ อ๋อ สวยงามอีหลี ตอนนี้เราก็เข้ามาทางด้านในอะเนาะ ในข้างในก็จะเป็นที่ประทับของ พระแก้วมรกตเด้อ อ๋อ คนอย่างหลายทุกคนแล้วก็มีเด็กๆมาทัศนศึกษาพร้อมอ่ะ ไป เดี๋ยวเราย่างเข้าไปข้างในกันทุกคน นี่พร้อมกับ หลวงลุงและก็พ่อแม่ อืม ฟ้าทุกคนงามอีหลีอ่ะ โอ้ปันอยู่สวรรค์นะตอนนี้นะ เอาทุกคนเมื่อกี้เราก็เข้าไป แล้วก็ออกมา แล้วเรียบร้อยเนาะก็พอดีเพิ่นห้ามเอามือถือแล้วก็เอากล้องทุกชนิดเข้าไปเลยแต่ก็บ่เป็นหยังทุกคนเพราะว่าเราเข้าไปเห็นด้วยตาเลยอ่ะเออแบบ อลังการมาก เออได้เห็นพระแก้วมรกตด้วย เออ ถือว่าเป็นบุญตาทุกคนที่ได้เราได้มาถึงจุดนี้นะแล้วก็ได้ไปกราบเพิ่นอยู่ทางด้านในทุกคนอ๋อพระแก้วมรกตเนาะ เออ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างรอบๆเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ พระวิหารแห่งนี้ทุกคนเนี่ย โอ้ร่มรื่นเนาะ ได้ยินเสียงระฆังพร้อม อืม อ้าวนี่ทุกคนนี่คือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท หรือว่า พระมหาปราสาททุกคนในพระบรมมหา ราชวังทุกคนตั้งอยู่ในเขตพระราชสถานสันกลางที่ทิศตะเวนตกของพระที่นั่ง จักรีมหาปราสาททุกคน นี่ เอา อ่ะ เราก็จะพา เอฟ ซี ทุกคนมาเบิ่งเนาะ แต่ละปราสาทนั้นปราสาทนี้ทุกคนอย่างเช่นตรงนี้เลยทุกคน พระมหาจักรี เราก็บ่รู้อ่ารายละเอียดปานใดทุกคนเนาะก็มีแต่อ่านอยู่ใน Google เนาะให้ Google เบิ่งให้ เราก็เรียนรู้จากตัวเนี้ยทุกคน อืมก็ขอโทษขออภัยนำเนาะอาจจะบ่ อ่าอธิบายบ่เต็มเรื่องทุกคนแต่ว่าเรา ว่า เอฟ ซี ทุกคนน่าจะรู้ รู้ดีเลยล่ะเออ ก็นี่แหละทุกคน ก็มาเบิ่งความสวยงามเนาะ ความอลังการ ของสถานที่แห่งนี้กันแล้วกันทุกคน เอานี่แหละ นักท่องเที่ยวอย่างหลายทุกคน นักท่องเที่ยวหลายอีหลีนะเพราะว่าจะเป็นอ่านักเรียนเนาะเขาจะมาทัศนศึกษากันเต็มเลยทุกคนนี่ นักเรียนโรงเรียนต่างๆ ไป ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็มีแต่จะเก็บภาพเนาะบรรยากาศ เอาไว้เนาะ นี่ น้องธิดาก็คือย่างปิวเลย รู้สึกยังไงธิดาได้มาเห็น
รู้สึกอยากนอน
ฮะ
ถ้าอยากรักครั้งนั้นอยากนอน
อ้าว ไป ออกจากท่าแล้ว เป็นยังไงสนุกไหม
ลึก สนุก
สนุกไหม
สนุกมาก
โอ้ มันน่ะเจอ เอฟ ซี จากประเทศลาวเพิ่นเอาหมวกให้พร้อมครับคนบ้านเดียวกันหลายเนาะเออ
หลายเติบ
คนลาวนำกันในหลายหลายทุกคนน้องธิดาก็ไปเจออ่ะคนบ้านเจ้าของคนเซโนคนสวรรค์เต็มเลยอ่ะเมื่อไหร่เพื่อนก็จะให้ของฝากของตอนเป็นหมวก เออจะได้ไปเที่ยวทะเลมาจ้าไหนได้หมวกเลยเนี่ยเฮ้ยเขย่ากันอันละครั้งอีกเขย่าเลยเอ๊ะเขย่าอีกเขย่าอีกเดี๋ยวจะได้อีกเดี๋ยวจะได้อีก <laughs> โอ้
ยิ่งขยับยิ่งได้ โอ้นั่นนะเด็กดีค่ะ
ป๊าดทุกคนดูน่ะ โอ้ สุดยอด โอ้เรือลำนี้คักมากเลยนี่ ตัวหนาใหญ่มากเรือลำนี้ ป๊าดน้ำ ทุกคนเป็นคลื่นเลย มันอยู่ทะเล